ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกพ่อ
อะไรวะ
คือว่า ผม สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วจ้ะแม่
สวัสดี นี่พ่อนะเป็นเองเป็นยังไงบ้างจะกลับถึงเมื่อไหร่ฮะ
นี่เหนื่อยไหมลูกกินข้าวมาหรือยัง
พี่แทนแล้วของฝากฉันนะจ๊ะพี่แทน พี่แทนหนังโป๊ฉันละได้ไหมได้ไหมหนังโป๊
นี่ใจเย็นๆไม่ต้องห่วงทุกคนมีของฝากแน่นอนครับผมรับรอง 100%
พี่แทนแล้วจะได้เมื่อไหร่อะพี่
นั่นสิเองจะกลับถึงเมื่อไหร่ล่ะฮะ
จะมารถเที่ยวกี่โมงบอกแม่สิเที่ยวกี่โมง
เดี๋ยวใช้พี่หมึกจะไปรับเองนะพี่แทน ใช่
คือว่าผมยังกลับไม่ได้นะฮะ
อ้าว
เพราะว่า เรื่องงานครับคือผมกะว่าจะสมัครงานให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับแล้วค่อยกลับไปครับ <laughs> คือว่าบ้านช่องก็ยังไม่เรียบร้อยดีครับผมกะว่าจะจัดให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยกลับไปครับพ่อ
นี่ ไอ้แทนเอ็งก็กลับมาก่อนไม่ได้เหรอวะกลับมาสัก 2-3 วันแล้วค่อยกลับไปใหม่ได้ไหม
ใช่กลับมาก่อนพ่อแม่คิดถึงมากเลยรู้ไหมแล้วเวลากลับไปจัดบ้านเนี่ยแม่จะให้ไอ้หมาหมึกกับไอ้ท้องซิวไปจัด
พ่อ คือ ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกพ่อ
อะไรวะ
คือว่า ผม
อึกอักอึกอักอยู่นั่นแหละรอฟังอยู่ตั้งนานแล้ว ไม่มีรับลมคมในอะไรวะ เดี๋ยว ไอ้แทน เอ็งอย่าบอกนะว่าเอ็งพาเมียฝรั่งกลับมาเมืองไทยด้วย ไป งานนี้ถึงตายแล้วเว้ยพ่อไม่ยอมแล้ว จำไว้นะถ้าเผื่อว่าเอ็งพาแหม่มกะปิกลับมาเมืองไทย พ่อจะเอาปืนกรอบไปยิงทะลุถึงก้นด้วย
ยิงสวยต่างหาก
ใช่ไหมพวกเราใช่ไหม
ใช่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 
อ่ะทีนี้ว่าไงมีอะไรจะบอกพ่อว่ามาสิ
คือผมจะบอกว่า คือ
โอ้ยสุดจะอดโอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนักก็จะแบกให้ไหว ไม่เคยต้องทนเพื่อใคร เธอคงจะรู้ใช่ไหม ที่ยอมหมดใจก็เพราะว่า I love you โอ้ยสุดจะอด โอ้ยอกจะแตกถึงสุดจะหนัก